รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ The Big และ Angie นะคะ ยังอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ แองจี้มีนัดกับไกด์หนุ่มนะคะ คุณอัตชาไกรจิตติค่ะ ผู้จัดการทัวร์บริษัทมาลาวีรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ บุคคลท่านนี้นะคะ รู้สถานที่ท่องเที่ยวของกระบี่เป็นอย่างดีเลยค่ะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ววันนี้แองจี้จะพาไปเที่ยวค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ไปเที่ยวกัน
ไปเลยค่ะ
ไป
เองจี้รอพี่ด้วยครับ อ้าวรอพี่ก่อนสิทิ้งพี่ได้ยังไง
น้อย ได้
อ่าสวัสดีครับ
งั้นเราไปกันไหมคะ เดี๋ยวไม่ทันค่ะ
อ่าโอเคครับ
ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
ร้อนนี้มันร้อนไม่นาน อยากจะชวนเธอไปทะเลด้วยกัน ให้ลมฤดูร้อนพัดคอยนำทาง พาเราไปไปให้ถึงชายหาด ร้อนนี้ถ้าฉันมีเธอ ก็คงจะเป็นฤดูที่สุดจะแสนเลิศเลอ มีเธอมีฉันใต้ดวงตะวัน ดังหาดทราย
ค่ะ ข้างหลังของจี้นะคะ ก็คือเกาะห้องค่ะ
ใช่ครับก็เนี่ยครับอันนี้ในส่วนของเกาะห้องนะครับบริเวณนี้ทั้งหมดด้านในจะมีลากูนแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นในส่วนของเกาะห้องที่นักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำและจอดเรือพักผ่อนกัน
ค่ะ ความพิเศษของเกาะห้องนี่คือไม่ใช่แค่ลากูนอย่างเดียวนะคะ มีอะไรบ้างคะ
อ่าเกาะห้องนะครับเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามมากก็คือเรียกว่าติดหนึ่งในสิบของโลกที่เป็นชายหาดที่ขาวแล้วก็สะอาดที่สุดที่สำคัญนะครับยังเป็น location ในการถ่ายโฆษณาละครหลายๆเรื่องด้วยกัน
งั้นเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
ครับเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ดีกว่าค่ะ
เข้าไปดูกันครับ
เกาะห้อง ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี หรือมีชื่อเรียกหนึ่งว่าเกาะเหลาปี่ ซึ่งเป็นเกาะที่มีทัศนียภาพสวยงามมาก ล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเลสีคราม กระปังหาและปะการังรอบเกาะ โดยมีจุดที่น่าสนใจได้แก่ อ่าวปิเละ ซึ่งเป็นอ่าวที่มีชายหาดโค้ง คล้ายรูปนกบิน เม็ดทรายละเอียดขาวสะอาด น้ำทะเลสีมรกต มีฝูงปลาเล็กๆแหวกว่ายให้เห็นอยู่ทั่วไป ห่างจากชายหาดลงไปในทะเล ถือว่าเป็นแหล่งพายเรือคายัก และเป็นจุดดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นที่สวยงาม จนได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสิบของเกาะที่มีความสวยงามและสะอาดที่สุดในโลก ลักษณะเด่นอีกอย่างของเกาะห้องก็คืออ่าวห้อง หรือทะเลใน ซึ่งเปรียบเสมือนน้ำสระธรรมชาติขนาดใหญ่ มีผนังเป็นหน้าผาสูงชัน ล้อมรอบลักษณะคล้ายห้อง มีประตูทางเข้าทางออกทางเดียว กว้างประมาณ สิบ เมตร สามารถนำเรือเข้าไปได้ และพื้นทรายก็ขาวสะอาดและราบเรียบเสมอกัน
ฝั่งด้านหน้าของซ้ายของของเรือนะครับก็คือลากูน ตอนนี้เรือเรากำลังล่องเข้าไปเพื่อเข้าสู่ปากทางเข้าลากูน
ค่ะ
อ่าส่วนคำว่าลากูนเนี่ยลักษณะคือจะเป็นลักษณะเหมือนห้องทางเข้าทางออกคือทางเดียวกันเวลาเรือขั้นเข้าไปครับวนก็ต้องออกทางเดิมตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับ
คะ กำลังขึ้นเหรอคะแปลว่าเราก็ต้องควรจะเข้าไปรีบๆเข้าแล้วก็รีบๆออกใช่ไหมคะ
ครับผม อ่าไม่ใช่ครับคือน้ำขึ้นเนี่ยเรือสามารถเข้าได้ตลอดแต่ถ้าน้ำลงเนี่ยเรือจะติดครับเข้าข้างในไม่ได้เพราะเวลาน้ำลงจริงๆเนี่ยเรือจะจอดได้แค่หน้าปากทาง
อ๋อ อ๋อ
แต่สังเกตครับเราจะมองเห็นพื้นเลย
เห็นเลยนะเนี่ยเห็นข้างล่างเลยอะค่ะ
อ่ามองเห็นถึงพื้นด้านล่างนะครับ
ท่าเรือนี้เขาจะเก็บค่าเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ราคาเท่าไรอะคะ
สำหรับคนไทยก็หกสิบบาทสำหรับชาวต่างชาติก็จะราคาสูงกว่าครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางอุทยานเก็บเท่าไหร่แต่คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยมาเที่ยวผมพามาก็จะเป็นหกสิบบาทคือเวลาเราเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นอีกโลกหนึ่ง
อืม อ๋อเงียบเหมือนกันนะคะ
เงียบสงบมากครับบางทีครับตรงเนี้ยเขาใช้เป็นสถานที่หลบพวกลมพายุหรือสึนามิก็คือเข้ามาหลบในนี้ได้ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะสังเกตไปครับคุณจะเห็นป่าโกงกางมันเป็นป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งในส่วนของตอนนี้ก็ติดกับจังหวัดพังงาก็จะมีป่าชายเลนสมบูรณ์ครับซึ่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่ถือว่ามีป่าชายเลนที่สมบูรณ์เป็นจังหวัดหนึ่งเลยของประเทศไทย สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือนะครับการให้อาหารปลาซึ่งการให้อาหารปลาเนี่ยมีผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือปลาเนี่ยจะไม่ทำความสะอาดใต้ท้องทะเล ก็มัวจะรอแต่อาหารครับและที่สำคัญครับเวลาเขากินพวกขนมปังเข้าไปเนี่ยสารที่เกิดจากการกินเข้าไปเนี่ยเวลาถ่ายอุจจาระออกมาเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายได้ในน้ำทะเลใช้เวลานานมาก
อ๋อเหรอ มาก
เพราะฉะนั้นจะมีผลกับรุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็คือประมาณห้าปีหรือสิบปีขึ้นไปซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นผลแน่นอนถ้าเรารีบอนุรักษ์กันตอนนี้ก็ยังสามารถช่วยดำรงนะครับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติไว้ได้ด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วถ้าสังเกตครับข้างหลังเราครับอันนี้เป็นเรือประจำท้องถิ่นครับเรียกว่าเรือหัวโทงอันนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ครับอยากได้ feel แบบธรรมชาติก็จะมาโดยเรือหางยาว
อย่างนี้มาจากท่าเรือไหนคะ
ส่วนใหญ่ครับก็จะมาจากหาดคลองม่วงหาดทับแขกหรือว่าจะมาจากอ่าวนางก็ได้ครับ มาได้หลายพื้นที่ครับบางคนก็มาจากจังหวัดพังงาก็คือเกาะยาวสำหรับบริเวณนี้นะครับ การท่องเที่ยวของเรานะฮะเวลาเรือที่จะมาเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไปส่วนใหญ่ครับสปีดโบ๊ทเนี่ยจะราคาสูงอยู่แล้วเพราะเป็นเรือเร็วหางยาวเนี่ยปกติถ้ามาจากท่าเรือหาดเขาเรียกว่าหาดนพรัตน์ที่เราขึ้นเรือกันเมื่อเช้าโดยรวมครับค่าเรือก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
สามพันห้าร้อย
ตอน
ในการเดินทางต่อหนึ่งลำคือหนึ่งลำนั่งได้ประมาณสิบท่าน นะครับแปดท่านถึงสิบท่านไม่เกินนี้เป็นการควบคุมนะครับกับการความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ที่อยากจะทราบนะว่าจะทำอะไรทำอะไรบ้างคะควบคุมยังไงเพราะว่านักท่องเที่ยวน่าจะเยอะมาก
แน่นอนครับสำหรับการท่องเที่ยวนะครับในช่วงของเทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้มาถึงหรือว่าจะปีใหม่ครับนักท่องเที่ยวจะมีจำนวนเยอะมาก
ค่ะ
สำหรับเจ้าที่อุทยานก็จะมีความเตรียมความพร้อมเรื่องความปลอดภัยเรื่องจำนวนเรือแขกต่อวันนะครับก็จะมีการกำหนดแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของความสะอาดแน่นอนครับนักท่องเที่ยวเยอะความสะอาดต้องมาเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ คืออย่าเอาขยะมานะคะถ้าเอามาก็ทิ้งด้วยนะคะทิ้งเองค่ะไม่ใช่ทิ้งให้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ธรรมชาติเก็บนะคะไม่ได้นะคะ
ถูกต้องครับ
ทะเลแหวก อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสุด Unseen Thailand ความภูมิใจของจังหวัดกระบี่ มีจุดสวยงามอย่างน่ามหัศจรรย์ ซึ่งเราสามารถเดินเหยียบทรายขาวละเอียดจากหนึ่งเกาะไปยังอีกหนึ่งเกาะได้ในเวลาที่น้ำลดลง ทะเลแหวกเกิดจากสันทรายของเกาะสามเกาะ คือเกาะไก่ เกาะหม้อ และเกาะทับ ซึ่งทั้งสามเกาะนี้เป็นเกาะที่เด่นอยู่ในหมู่เกาะปอดะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกัน เมื่อคลื่นพัดทรายมาพบกันที่จุดนี้ จะทำให้เกิดเป็นแนวสันทรายเชื่อมกันของเกาะได้ถึงสามเกาะ สันทรายนี้จะจมไปเมื่อน้ำขึ้นสูง เมื่อน้ำลดลงแล้ว แนวสันทรายก็จะค่อยๆโผล่ขึ้นมา เหมือนแยกทะเลให้เป็นสามสาย
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้ครับแน่นอนบริเวณนี้ครับเรียกว่าทะเลแหวกครับเป็น Unseen Thailand ของจังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะแหวกเพราะอะไรคะ
ทะเลแหวกครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับถ้าเราสังเกตไปเนี่ยจะเป็นการเชื่อมกันครับของสามเกาะได้แก่เกาะไก่เกาะหม้อและก็เกาะทับครับมันเป็นสันทรายที่ปรากฏขึ้นมาเวลาน้ำลดลงทำให้เราสามารถเดินข้ามเกาะได้ครับ
และเวลาน้ำขึ้นนี่ตอนตอนกี่โมงคะ
ปกติน้ำขึ้นเนี่ยเราสังเกตง่ายๆครับจะขึ้นถัดกันวันละหนึ่งชั่วโมงสมมุติว่าถ้าวันนี้ขึ้นตอนแปดโมงเช้าวันถัดไปครับจะขึ้นประมาณเก้าโมงครึ่งไม่เกินแน่นอนครับแล้ววันถัดไปก็จะประมาณสักสิบโมงไม่เกินสิบเอ็ดโมง
เก้าโมง ก็ไปรอบหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็วันหนึ่งจะมีทะเลแหวกทั้งหมดสองครั้งด้วยกันก็คือจะเป็นคล้ายๆเหมือนเข็มนาฬิกาถ้าวันนี้แหวกเก้าโมงเช้ากลางคืนก็จะแหวกสามทุ่ม
ค่ะ คุณอันอยากจะฝากอะไรถึงท่านคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านค่ะที่อยากจะมาเที่ยวแบบแอนจี้บ้าง
เราเที่ยวทั้งเกาะห้องนะครับแล้วก็ทะเลแหวกแน่นอนครับสำหรับช่วงที่จะถึงนี้คือเทศกาลสงกรานต์นะฮะก็อยากเชิญชวนครับไปเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลฝั่งไหนก็ได้นะครับทะเลแหวกก็เป็น Unseen Thailand ที่ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับกับรายการ The Big นะฮะยังไงก็ไปเที่ยวติดตามชมกันได้ครับกับรายการนี้ด้วย
ค่ะต้องขอขอบคุณพี่อันมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับ
ที่พาแอนจี้มาที่นี่ค่ะสวยงามจริงๆเลยค่ะ ขอเฉลยคำถามของสัปดาห์ที่แล้วนะคะคำถามก็มีอยู่ว่าสโลแกนของคุณประสิทธิ์เจียกกคืออะไรขอเฉลยนะคะจ้างคนเที่ยวเที่ยวเดียวในโลกค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีค่ะ สำหรับช่วงตอบคำถามสัปดาห์นี้นะคะคำถามก็มีอยู่ว่าทะเลแหวกเกิดจากการแยกตัวของเกาะอะไรบ้างผู้ที่ตอบถูกนะคะก็จะได้รับบัตรที่พักอาหารของโรงแรมมันดวีรีสอร์ทแอนด์สปาพร้อมแพ็กเกจท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ค่ะและวันนี้นะคะจีจะแจกห้ารางวัลค่ะรางวัลละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามที่เบอร์นี้เลยค่ะ ช่วง The Big ของแอนจี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะแอนจี้ขอตัวเที่ยวที่กระบี่ต่อนะคะท่านผู้ชมต้องการที่จะมาเที่ยวแบบแอนจี้ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะแอนจี้ขอตัวไปเที่ยวก่อนนะคะช่วงหน้าพบกับคุณนกในช่วง The Big New Gen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนจี้ขอลาค่ะสวัสดีค่ะ
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักใจเวลาต้องไปพเนจ น
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวกับมันดาวีรีสอร์ทหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่กับรายการ The Big นะครับถ้าหากได้มาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใดๆของประเทศไทยก็แล้วแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะต้องรบกวนแล้วก็ฝากก็คือเรื่องของความสะอาดครับแล้วก็เรื่องของขยะนะครับสิ่งนี้สำคัญมากนะครับไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะนำอะไรมาควรนำกลับขึ้นไปด้วยนะครับสำหรับการท่องเที่ยวทะเลเพราะว่าอยากให้คงความเป็นธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับลูกหลานของเรานะครับและที่สำคัญครับในช่วงนี้นะครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับไกด์นะครับนำปะการังนะครับหรือว่าปลานีโม่ให้กับนักท่องเที่ยวได้ดูอันนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราไม่ควรสนับสนุนนะครับสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่อยู่กับธรรมชาติยังไงก็ขอให้ธรรมชาตินะครับคงอยู่กับเราไว้ตลอดไปก็ขอให้เขาอยู่ที่เดิมนะครับเราแค่ใส่หน้ากากลงมองดูแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับนกสุริพรดวงทองในช่วง The Big New Gen เช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์แล้วนะคะ นกเชื่อว่าหลาย ๆ คนกำลังวางแผนเพื่อที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ที่คนแห่แหนกันไปมาก ๆ เราก็เรียกว่าเป็นกระแสนะคะ ก็ใครไปที่ไหนก็ไปกันที่นั่นแหละค่ะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นกระแสมาแรงไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของหินนำโชคนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนี้มีทั้งนักเรียนนักศึกษาวัยทำงาน ผู้ใหญ่คือวัยไหนๆก็แล้วแต่ต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ วันนี้นกจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจหินนำโชคที่มาแรงสุดๆ ในขณะนี้เลย จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามนกมาเลยค่ะ แขกรับเชิญในวันนี้ของนกนั่งอยู่กับนกตรงนี้แล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณสิริลักษณ์ยงสวัยหรือว่าคุณยุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กระแสหินนำโชคตอนนี้มันมาแรงมากๆเลยค่ะ อย่างของคุณยุ้ยเองมีจุดเริ่มต้นยังไงคะ เป็นยังไงมายังไงถึงมาทำธุรกิจนี้ได้คะ
ก็สำหรับตัวยุ้ยใช่ไหมคะต้องเล่าก่อนเลยว่าตัวยุ้ยเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องความสวยความงามแล้วก็ชอบเครื่องประดับตกแต่งพวก accessory อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบเชื่ออ่าเชื่อในเรื่องของการเสริมดวงชะตาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ากระแสมันมานะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปศึกษาข้อมูลจาก
ค่ะ
Google จาก Social Network อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราลองไปไปซื้อดูจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาใส่ที่ข้อมืออะไรอย่างงี้ใช่
ค่ะ เอ๊ะหินนำโชคที่เราเห็นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันมีทั้งหลายสีหลายแบบ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแบบไหนของแท้ แบบไหนของปลอมมีวิธีการดูหรือสังเกตไหมคะ
โอเคค่ะสำหรับหินใช่ไหมคะว่าเราดูยังไงของแท้ของปลอมง่ายๆเลยค่ะพี่โนคะ
ยังไงเอ่ยอ่ะอ่ะพี่ถือให้ไหม
อันนี้ นะคะ เราก็มาจับดูน้ำหนักถ้าสมมติว่าเป็นหินแท้เนี่ยเราก็จะดูน้ำหนักว่ามันหนักๆนะคะถ้าสมมติหินปลอมมันอาจจะเบาๆอันนี้คือวิธีการสังเกตแบบง่ายๆใช่ค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอ่าหินนะคะเอาเราเอามาดูลวดลายดูเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นหินแท้ที่มาจากธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะมีรอยผุบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นหินปลอมนะคะก็จะผ่านวิอ่าวิวัฒนาการเทคโนโลยีมานะคะอาจจะเป็นเป็นหินที่เรียบเนียนดูสม่ำเสมอใช่
อ๋ออันนี้ ค่ะ ค่ะ มีการเจียระไนแล้วคนก็ให้ความสนใจเยอะไหมคะปัจจุบันนี้
คือตอนนี้ให้ความสนใจผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียว
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดแล้วเนี่ยก็คืออย่างของยุ้ยใช่ไหมคะก็จะมีเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยุ้ยก็พาลูกอ่าตัวแทนหรือว่าผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเข้าสู่หลักสูตร
ค่ะ
Shake the World
ค่ะอ๋อคือคืออันนี้เป็นวิธีทำการตลาดของเรา
ใช่ ถูกต้อง
ที่พูดถึงนี่คือเราเราเหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกหัวเรือใหญ่อย่างนั้นก็ว่าเถอะแล้วก็เอาคล้ายๆหัวเรือใหญ่แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกเป็นเป็นคนที่เป็นเอเย่นอีกทีหนึ่งในในเรื่องของหินนำโชคอย่างนี้เหรอคะ
อาคล้ายๆอย่างนั้น อา ใช่ก็คือเหมือนกับว่ารับจากซัปพลายเออร์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแบบปล่อยให้ยังผู้จัดจำหน่ายอีกทีหนึ่งเอาไปขายปลีกขายย่อย
อ๋อ แล้วตอนนี้คนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องหินนำโชคนี่อยู่ในกลุ่มไหน target ไหนอะคะ
สำหรับ target ของลูกลูกค้ายุ้ยใช่ไหมคะก็คือจะเป็นทุกกลุ่มเลยก็ว่าได้สำหรับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะฮิตตามกระแส
ค่ะ ค่ะ
ดารา follow ใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าอาจจะมีพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยที่เอาไปใส่เสริมสิริมงคลเสริมดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือหือ
ได้เหมือนกัน
ในการทำธุรกิจแต่ละอย่างเชื่อว่าทุกคนต้องมีแรงบันดาลใจเหมือนกันอย่างของคุณยุ้ยมีข้อคิดในการทำธุรกิจหินนำโชคยังไงเผื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านในการที่จะทำธุรกิจต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับแรงบันดาลใจของยุ้ยอะคะคือตัวยุ้ยเองเนี่ยไม่ไม่ได้เก่งเลยตั้งแต่แรกเริ่มนะคะแต่ว่าก็ศึกษาข้อมูลมานะคะพยายามฝึกตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองนะคะเริ่มจากอย่างที่บอกค่ะพาตัวเองเนี่ยเข้าคอร์สนะคะหลักสูตร
อืม
ไอ พี เอ็ม จาก Shake the World
อือหือ
นะคะจนเราเริ่มทำการตลาดโปรโมทผ่านทางอินเทอร์เน็ตโซเชียลนะคะเยอะแยะมากมายจนทำเป็นทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือฝึกฝนมาเรื่อยๆ
ค่ะ อือฮะ
นะคะแล้วก็มีแรงบันดาลใจจากก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็คือค้าขายเหมือนกันใช่แล้วก็คุณพ่อแบบรับราชการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ท่านก็ยังสู้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยค่ะก็คือแรงบันดาลใจที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ อย่างคนที่เริ่มต้นอยากที่จะมีหินนำโชคเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องเริ่มยังไงดีควรจะต้องดูจากวันเดือนปีเกิดไหมหรือว่าเลือกตามใจชอบหรือยังไงแบบไหนคุณยุ้ยแนะนำหน่อยสิคะ
ถ้าสำหรับยุ้ยใช่ไหมคะให้ยุ้ยแนะนำเนาะก็อาจจะ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราอยากได้ในเรื่องของการเสริมดวงเป็นโชคชะตาของเราอะไรเงี้ยเราอาจจะสังเกตง่ายๆจากวันเดือนปีเกิดของเรา
วันเดือนปีเกิดเหรอคะ
ก็ได้หรืออาจจะเป็นวันเกิดวันอะไรอะไรเงี้ยอย่างสำหรับตัวพี่นกเกิด
ของพี่เกิดวันพฤหัสค่ะ
วันอะไรเอ่ย วันพฤหัสใช่ไหมคะโอเคถ้าสมมติว่าเป็นวันพฤหัสแล้วเนี่ยเอาเป็นเส้นนี้ละกันนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็น
ค่ะ อือหือ
rose quartz นะคะจะช่วยในเรื่องของเสริมดวงความรักนะคะทำให้เราสุขสมหวังในความรักเนาะแล้วก็ถือโอกาส้นี้เนี่ยมอบให้กับพี่นกเลยละกันนะคะมอบให้เลยค่ะ
โอ มอบให้เลยเหรอคะ น่ารักมากขอบคุณค่ะใส่ให้เลยละกันใส่เลยนะว้าว่นี่อ้าวได้แล
อ่านี นะคะพี่น้กจะได้มีความสุขสมหวังตลอดไปเลยอ่าหวานหวาน
ว ในความรัก นี้ อ๋ออันนี้ก็คือเป็นดีไซน์อย่างหนึ่งเหมือนกันที่เข้ามาทำให้มันดูเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ให้ดูเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ในการทำธุรกิจแต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วการเริ่มต้นของเราในการทำธุรกิจหินนำโชคแบบนี้ค่ะเรามีแรงบันดาลใจอะไรหรือมีข้อคิดอะไรในการผลักดันธุรกิจมาจนถึงทุกวันนี้คะ
ค่ะก็สำหรับตัวยุ้ยเองนะคะไม่ได้ทำเป็นตั้งแต่แรกเริ่มแต่ว่ายุ้ยพาตัวเองเนี่ยแหละค่ะเข้าสู่คอร์ส ไอ พี เอ็ม จาก Shake the World นะคะแล้วก็เริ่มต้นจากการที่เรียนตามหลักสูตรนะคะหลายๆอย่างนะคะเรียนจนทำการตลาดเป็นทำเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยสามารถพาผู้จัดจำหน่ายของยุ้ยเองเนี่ยเข้าสู่หลักสูตร
ค่ะ
Shake the World เหมือนกันนะคะทำให้เกิดการที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะเพราะยุ้ยเชื่อว่าวันนี้ค่ะใครๆก็สามารถทำได้เพียงแค่วันนี้เรามีความตั้งใจความพยายามนะคะและยุ้ยเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่าความพยายามครั้งที่ร้อยเนี่ยดีกว่าเราท้อถอยตั้งแต่ยังไม่เริ่มนั่นเอง
ความพยายามครั้งที่ร้อยก็ยังดีกว่าเราท้อถอยตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราจงเริ่มต้นพยายามตั้งแต่ตอนนี้วินาทีนี้เลยนะคะเราจะคว้าความสำเร็จมาอยู่ในกำมือได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณยุ้ยมากๆเลยนะคะมาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆรวมถึงให้ข้อมูลเส้นนี้ด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
และสำหรับวันนี้หมดเวลาในช่วง The Big New Gen กับนกสุริพรดวงทองแล้วค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่ออกเดินทางไปท่องเที่ยวในวันหยุดยาวสงกรานต์แบบนี้นะคะอยากให้ขับขี่โดยปลอดภัยและก็ไม่ประมาทนะคะและที่สำคัญอย่าลืมพกหินนำโชคติดตัวไว้ด้วยนะคะก่อนจากกันวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครั้งนี้ที่โรงแรม ไอยูเดีย on the River จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่วันศุกร์เวลาเดิมบ่ายสามโมงครึ่งทางททบห้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ขอขอบคุณโรงแรมอยูเดีย on the River จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่เอื้อเฟื้อของรางวัลในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด